สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งหน่อไม้ค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้ไผ่บง ไผ่ตง ไผ่ตงลืมแล้งค่ะว่ะ นี่ค่ะ กอหนึ่งกำลังขึ้น อย่างหลายเลยค่ะ ตัดออกก็ยังขึ้นยอดเลยค่ะ แทงยอดขึ้นได้พู้น หลายค่ะ หน่อไม้ มีไผ่เลี้ยงก็มีค่ะ ตัวนี้ไผ่เลี้ยงค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย พู้นก็หน่อขึ้นเป็นเต็มๆ อยู่ค่ะ พู้น หน่ออวบพู้น อุ้ย ขึ้นยาวหมดละ นี่ค่ะ หน่ออวบ กอนี้ก็อวบๆ เลยค่ะ มีแต่หน่อใหญ่ๆ ขึ้นยาวแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะ ฮกแฮงค่ะ บ่ได้เอาออกแป๊บเดียวฝนมา ยาวอีกคือเก่าค่ะ นี่ค่ะ บ้านอยู่นอกท่งก็จั่งซี้ล่ะค่ะ ปลูกต้นไม้ ปลูกกอไผ่ ปลูกหยังไว้ถ้ากินค่ะ นี่ค่ะ กอหนึ่ง มันหลายบ่อยากค่ะ เก็บไว้เฮ็ดแปรรูปก็แปรรูปไว้หลายแหละค่ะ นี่ค่ะ หน่อใหญ่ๆ อวบๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ มีกินตลอดปีค่ะ หน้าแล้งก็ได้กินค่ะนี่ หน้าแล้งฝั่งอื่นเขาบ่ได้กินหน่อไม้ อยู่นี่ได้กินตลอดค่ะ นี่แหละค่ะ วิถีอีสาน คนอีสานนอกท่ง นี่เป็นคลองน้ำไหลค่ะ คลองน้ำหลังบ้าน นี่แหละค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน